บทลงโทษหนึ่งสองหรือสามครับ
ที่สองครับ
ที่สอง
อันนี้แรงสุดเลย
เออ
ดีดหน้าผากโดยผู้ชนะให้ขึ้นเป็นรอยม่วงครับ
ไม่ไม่มีนะไม่มีรอยม่วงไม่มีรอยม่วง
แต่ว่าห้ามเบา
บอมกับเต๋อ
เมื่อกี้ได้ยินป่ะครับ
ว่าเลยนะครับ
แต่ว่าห้ามเบานะ
ในกองพี่ลงเคยสอนไว้บอกเวลามีฉากตบหัวนี่ต้องแบบเอาทีเดียวผ่านถ้าเกิดแบบตบเบาๆเบาเงี้ยก็เล่นกันทั้งวันก็ไม่จบ
โทษนะครับขอโทษแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับ
โอ้โห
น้ำตาไหลอย่างงี้
เอานะหนึ่งสอง
ครับผมอ่ะบอมบ้างบอมบ้าง
เอางี้ดีกว่า หืม
โอ้ย
ศีรษะนะครับไม่ใช่
สาบานได้สาบานได้ว่านี่คือดีด
ไม่เดี๋ยวก่อนเอาเข้าจริงๆในกองนี้นักแสดงรักกันหรือเปล่า
รักกันมากรักกันมาก
รักกันเลย
แย่จังเมื่อก่อนมีแต่รอยจูบ
โอ้ ขออีกรอบได้ไหมครับ เลือกกันคนละใครใครใครแพ้ก่อนคนแรก
พี่เป็นผมได้ไง
บทลงโทษหนึ่งสองหรือสามครับ
ที่สองครับ
ที่สอง
นี่แรงสุดเลย
เออ
พี่ผมเปลี่ยนได้ป่ะ
ไม่ได้แล้วไม่ทันแล้วอ่ะเต๋อแกอ่านเลยก็ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวบอมกับเต๋อจะเป็นคนทำโทษเขาครับ
ไม่เอาแบบรุนแรงนะ
ไม่รู้แล้วแต่แล้วแต่
ไม่ได้
คุณเลือก
การเราใส
ดีดหน้าผากโดยผู้ชนะให้ขึ้นเป็นรอยม่วงครับ
ไม่มีนะไม่มีรอยม่วงไม่มีรอยม่วง
อันนี้มาก่อนเลยที่อย่างนี้เลย
โดยผู้ชนะคุณไม่เกี่ยว
ผมก็ออกเขาออกก่อนผมผมก็ถือว่าชนะเขาอะครับ
เฮ้ยดูที่อยากแกล้งเพื่อน
ใช่ป่ะ
ใช่เฉพาะเฉพาะสองคนที่ชนะอ่ะบอมกับเต๋อ
ขอเสียงปักแรงเมื่อกี้ได้ยินป่ะครับ
ว่าเลยนะครับ
แต่ว่าห้ามเบานะ
ให้จอยดีจริงนะ
เอออย่านะอย่านะเอาเอาจริงนะคนนั้นน่ะ เอาจริงนะ
อ่ะ
อ่ะเต๋อ
ผมก่อนนะ
ครับ
โทษนะออฟนะ
อันนี้ใหม่ใหม่
โอ้โห
โทษนะโทษนะ
ล็อกแขนเลยล็อกแขน
ต้องจับอยู่ป่ะครับ
เฮ้ยผมผม
แล้วเต๋อนี่เราถือว่า
เริ่มเครียดแล้ว
ครับแล้วเต๋อนี่เราถือว่า
เออ
ใช่ไม่ให้เกียรติกัน
ในกองพี่ลงเคยสอนไว้บอกเวลามีฉากตบหัวนี่ต้องแบบเอาทีเดียวผ่านถ้าเกิดแบบตบเบาๆเบาเงี้ยเล่นกันทั้งวันไม่จบ
เออ
พูดทำไม
มันพูดเองนะ
เขาบอกกันต้อง
ไม่ทันไม่ทันมอง
การแสดงนี่พี่
เอาเหรอโอเคอ่ะเขาถือเราถือถูกอ่า
โทษนะครับขอโทษแฟนคลับทุกคนนะครับ
โอ้โห
โอ้ยแม่ยกมองใหญ่เลยเว้ย
ผมน้ำตาไหลอย่างนี้
เอานะหนึ่งสอง
โอ้
นี่น้ำตาเฉยๆไม่เจ็บอันนี้เป็นสิว
ก็เล็งตรงสิวเลย
อ่ะบอมบ้างบอมบ้าง
โอ้ยโอ้ยมันนิ้วใหญ่กว่านะ อุ้ย
ไม่จับนิ้วด้วยมีบอก
เดี๋ยว
ไม่นิ้วเป็นกระดูกไง
ดูนิ้วพี่เต๋อกับนิ้วบอม โอ้โหคนละเรื่องเลย
เต๋อบอกโอ้โหนิ้วนิ้วใหญ่มากเลยทีเดียวอ่ะบอม
โอ้ย
อยากให้ผมพูดคำว่าว่าพออยาก
เอาบอมถอดรองเท้าเลย
เร็ว
ใส่รองเท้าเลย
สาบานได้สาบานได้ว่าเล่นกันอยู่
ทำไมเอฟเฟกต์มากเลย
แม่แม่ ผมหลับตาคิดว่าคิดว่าถีบ
ไม่เดี๋ยวก่อนเอาว่าจริงๆในกองนี้นักแสดงรักกันหรือเปล่า
รักกันรักกันรักกัน
เลยครับผม
เมื่อกี้แค่การแสดงนะ
อ๋อ
ไม่เจ็บใช่ไหมคะอ๋อไม่เจ็บเลยเนาะ
แดง
จริงป่ะ
แดงแดง
คือ
พี่ว่าอีกนิดนึงม่วง ตะเกียบบอมง้างแบบเนี้ยแต่ตอนเข้าไปอ่ะเข้าไปทั้งฝ่ามือ
แล้วตบหน้าไปด้วย
แย่จังเมื่อก่อนมีแต่รอยจูบ
โอ้ ขออีกรอบไหมครับ
โอเคเนาะ
อ่ะ